ครับก็สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับเราก็จะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ก็ จะพาทุกคนนะครับ ผมมา ปักเบ็ดนะครับ ผมหาปลานะครับทำกับข้าวนะครับ ผม วันนี้ก็จะแปลกนิดนึงนะครับ ก็เราจะ มาปักเบ็ดกลางวันกลางวันเลยนะครับ ลองดูเลยนะครับ เพราะว่า ตอนเย็นเนี่ยฝนมัน ตอนเย็นเนี่ยฝนมันตก ตกแบบเยอะมาก เรียกว่าอะไรอ่ะ ตกแบบตกตลอดนะครับ ก็เลย ออกมาปักเบ็ดไม่ได้นะครับ ก็เลยวันนี้ท้องฟ้าโปร่งนะครับ ตั้งแต่เช้ายันกลางวันก็เลยว่าโอเคออกมาลองปักกลางวันดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะมีผลงานหรือเปล่า ตอนนี้ก็ลงเบ็ดไปยี่สิบหลังนะครับ ผมร้อนมากเลยครับ ไม่ค่อยได้ถ่าย ก็เดี๋ยวมาพักกินข้าว กลางวันกันครับผม แล้วก็เดี๋ยวออกไปดูเบ็ดครับ ครับแต้มแรกครับแต้มแรกมาแล้วมาแล้วมาแล้วดูตัวปลาครับปลาอะไรครับ โอ้โห คุณเห็นไหมครับ โอ้ยหลุด โอเคครับทุกคนครับหลังนี้ติดนะครับเดี๋ยวลองดู ครับ โอ้ มาแล้วครับผม เป็นปลาช่อนนะครับ เป็นปลาช่อนนะครับมีผลงานครับโอ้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 ผมนี้มีผลงานนะครับอ่าเป็นปลาช่อนนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับผมโอเคครับ ครับผมทุกคนครับอันนี้ปลาไหลนะครับ <laughs> ไซส์สวยเลยนะครับเนี่ยทุกคนครับ ครับนี่ปลาไหล ผมก็แปลกใจรอบแรกผมมาละ ก็ดึงลงไปแบบนี้ครับแต่ไม่อยู่ครับ ผมก็คิดว่าเป็นปลา คิดว่าเป็นปลาช่อน เนี่ยสายสองนี่ครับดึงลงไปดึงลงไปสายตึง อ่าเบ็ดลงไปลึกมากเลยครับผมก็เลยต้องใช้อันนี้ครับ ค่อยๆเกี่ยวเกี่ยวดึงหญ้าขึ้นมา นี่ครับทุกคน โหไซส์ใหญ่เลยครับ โอ้ย นี่ทุกคนครับเดี๋ยวผมขอแกะก่อนแล้วกัน ครับ รู้กินไปยังไง โอ้ย โอ้ยมาครับ นี่ครับทุกคน โอ้ยเราก็ว่าตัวอะไร ก็ว่าปลาอะไรโอ้โหนี่โชคดีครับ เนี่ยสายมันตึงลงไปเลยครับทุกคน เนี่ย โอ้นี่ไซส์สวยครับ โอ้ไซส์ดีเลยครับเนี่ยเนี่ยมันไปพันอยู่อย่างนี้ครับ เนี่ยคน ผมก็ว่า ว่าปลาอะไรมันดึงลงไปขนาดนั้น นี่ครับ ไหลสวยเลยนะครับเดี๋ยว ใส่ถุงก่อน ครับผมมาดูหลังนี้กันนะครับหลังนี้ติดนะครับนี่ดึงสายตึงลงไปเลยครับ นู่นทุ่นอยู่นู่นนะครับ โฟมอยู่นู่นนะครับแต่ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าครับ เพราะถ้าทรงแบบนี้ อุ้ย อุ้ยปลาไหลครับทุกคน โอ้โห โอ้โหยังใหญ่เลยครับ โอ้โห นี่ครับทุกคน โอ้โห น่าจะกินตั้งแต่เมื่อคืนครับ โอ้ยยังใหญ่เลยครับโอ้โห นี่ครับ โอ้โห สายใหญ่เลยครับนี่ทุกคน โอเค ครับผมมีแต้มครับ ครับผมก็ มาสรุปผลงานกันนะครับ ปักเบ็ดตอนกลางวันนะครับผมได้ตัวหรือเปล่าก็เมื่อวานนี้นะครับผมก็มาปักเบ็ดนะครับช่วงกลางวันนะครับผมจนถึงมืดนะครับ เบ็ดทั้งหมดยี่สิบหลังนะครับก็ผล ปรากฏว่า ได้ตัว สองแต้มนะครับเป็นปลาไหลตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นปลาช่อนตัวหนึ่งนะครับ อ่าแล้วคราวนี้ผมได้เหยื่อเป็นเหยื่อ อ่าที่แรกใช้ไส้เดือน ใช้ไส้เดือนเนี่ยอ่าปลาช่อนนะครับได้ปลาช่อนได้ปลาช่อนกินนะครับ อ่าส่วน อ่าปลาไหลเนี่ยกินอ่าอกไก่ นะครับเพราะว่าอ่าตอนเย็นเนี่ยไส้เดือนมันหมด นะครับ อ่าผมก็เลยไปเอาอกไก่ มาลองเกี่ยวดูนะครับก็ได้ปลาไหล ไซส์ก็สวยอยู่นะครับเท่ากับว่าเมื่อวานตอนเย็น อ่าได้ปลาช่อนตัวหนึ่งแล้วก็ปลาไหลตัวหนึ่งแล้วก็เลยทิ้งทิ้งไว้คืนนึงครับ ตอนเช้า ก็เลยมาเก็บครับผม ก็ได้ปลาไหล <laughs> ได้ปลาไหลไซส์สวยเลยแต่แต่ตายนะครับไม่แน่ใจว่ากินตั้งแต่ตอนไหนอาจจะกินช่วงหัวค่ำ เมื่อคืนนี้ก็ได้นะครับเพราะว่ามันตายปกติปลาไหลมันจะไม่ค่อยตายนะครับถ้าไม่ได้ติดนาน ถือว่าไซส์สวยเลยครับทุกคนนี่ ไซส์ใหญ่เลยครับ สวยเลยครับนี่ตัวนี้ โอ้ยอันนี้ก็กินอกไก่นะครับ กินอ่ากินซ้ำเบ็ด ที่ที่ติดปลาช่อนมาตอนเย็นนะครับจุดเดียวกันเลยที่เดียวกันเลยครับเนี่ยแต่ตรงนี้ใหญ่มากครับคน นะครับ อืม นะครับแต่ว่าคือ ปลาเนี่ยที่เนี่ยนะครับมีตัวนะครับผมกิน กินอ่า กินหลุดไปเนี่ย ห้าคันนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นปลาช่อนหรือปลาไหล ดีไม่ดีอาจจะเป็นปลาไหลนะครับเพราะว่าไอ้ห้าคันเนี่ยที่มันดึงลงไปเนี่ยครับที่ไม่ได้ตัวเนี่ยครับ มันดึงลงไปลึกมากเลยครับมันไปติดกอหญ้าข้างล่างก็คือว่าการกินเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนกับปลาไหลเลยพอดูดจุ๊บลงไปแล้วก็ ดึงลงไปใต้น้ำลึกมากไม่ได้ตัวนะครับห้าคันนะครับโอ้เสียดาย เพราะว่าถ้าเกิดเป็นปลาช่อนมันก็ไม่น่าจะดึงลง ไม่น่าจะดึงคันเบ็ด ลงไปพันหญ้าได้ขนาดนั้นนะครับเสียดายนะครับ โอเคครับก็สรุปว่ากลางวันปักเบ็ดกลางวันก็ได้ตัวนะครับ แต่ว่าปลาจะกินช่วงประมาณบ่ายสี่โมง <laughs> ประมาณบ่ายสี่โมง อ่ากินนะครับที่ได้เมื่อวานสองตัวนะครับปลาไหลกับปลาช่อน แต่ถ้ากลางวันเลยไม่กินนะครับ ช่วงประมาณ อ่า สิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยคือไม่กินเลย ต้องเปลี่ยนเหยื่อตลอด นะครับ โอเคครับก็วันนี้ได้ทั้งหมดสามแต้มนะครับ <laughs> ที่หลุดไปอีก ห้านะครับผมก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสก็ จะลองเอาเหยื่ออกไก่เนี่ยครับมาลองดูแต่ว่าอกไก่เนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นปลาไหลนะครับสายสวยเลยนะครับที่นี่นะครับสำหรับ ใครที่ชอบแนวปลาไหลนี่ก็ผมว่านะถ้าเบ็ดเยอะๆนะสัก สามสิบสี่สิบหลังเนี่ยนะครับผมเกี่ยวทิ้งเกี่ยวทิ้งเกี่ยวทิ้งไว้อ่าก็อาจจะได้ตัว อาจจะได้ตัวเยอะนะครับโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเมอ่าคลิปถัดไปเนี่ยอาจจะทำเป็น เมนูปลาไหลนะครับฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ